2475 ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วเนี่ยผ่านไปไม่ถึงปีเนี่ย พวกเดียวกันเองเนี่ยก็รัฐประหารกันเอง
ทะเลาะกันหมด ทะเลาะกันหมดเลย
ซึ่งทหารก็มีการแตกเป็นสองฝ่าย
คือในหนังเนี่ยบอกว่าอำนาจก็ได้ทำหน้าที่ของมัน เมื่อทุกคนขึ้นสู่อำนาจ
ครับ
แล้วมาจนถึงปัจจุบันนะ
ฮะ
พอขึ้นสู่อำนาจก็ทะเลาะกันหมด
ก็ทะเลาะกันเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามซึ่งสมัยนั้นก็มีปอไม่ใช่
เออ
มีแค่สามปอในปัจจุบัน
ฮะ
ปอแปลกตอนนั้นเนี่ยก็คือจอมพลปพิบูลสงคราม
ผมนึกว่ามีนอ
นอไหน
นโปเลียน
ไม่ใช่
เอา
ปอ
ปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นมาก็เกิด
นองเลือดกันตลอด
เผด็จการ แล้วก็นอนโปเลียนขึ้นเป็นจักรพรรดิเลยแต่ของไทยเนี่ยเป็นปอใช่ไหม
อ่า เป็นปอนะครับซึ่งมันก็จะมีคือฝ่ายทหารเองก็จะมีฝ่ายทหารที่อยู่ข้างสถาบัน
อ่า อืม
และฝ่ายทหารซึ่งอยู่ข้างอำนาจของตัวเองและพยายามที่จะยื้ออำนาจยึดอำนาจจากสถาบันเอาง่ายๆคือพยายามที่จะล้มสถาบันกษัตริย์
ครับ ครับ
พูดจริงๆก็คือหนึ่งในตัวละครที่ถูกนำเสนอในเรื่องนี้เนี่ยก็คือจอมพลปพิบูลสงคราม
ซึ่ง มีตอนที่ลุงดอนเนี่ยเปิดหนังสือเนี่ยนะฮะ
ครับ
อยู่ในหนังเนี่ยตอนช่วงแรกเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยผมเชื่อว่าสัญลักษณ์เนี่ยเดี๋ยวเราไว้คุยกันวันหลังก็คือว่าเนี่ยจะเห็นรูปของจอมพลป
ครับ
อยู่ในหนังสือเล่มนี้
ครับ
อันเนี้ยไม่ได้ บังเอิญนะอันนี้จงใจที่จะใส่เข้ามา
เป็นความตั้งใจที่จะสื่อเข้ามา
ฮะแล้วก็จะมีภาพต่างๆที่อยู่ภาพบุคคลที่ประกอบอยู่ในสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมีภาพของอาจารย์คึกฤทธิ์
อืม อืม
นะมีภาพของในหลวงรัชกาลที่4 ในหลวงรัชกาลที่7นะและมีหนังสือของในหลวงรัชกาลที่ 9ที่พิมพ์ล่าสุดเนี่ยวางอยู่ในหิ้งหนังสือด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ต่างๆพวกนี้เป็นความละเอียด
ครับ
นะที่แบบท่านกลับไปดูอีกรอบหนึ่งเนี่ยท่านจะสังเกตเห็น
ครับ
นะฮะแล้วเรื่องของจอมพลปเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ครับ
เป็นการใส่เข้ามาโดยจงใจเลย
คือ จงใจที่จะเสนอแล้วมุมหนึ่งของการนำเสนอจอมพลปเนี่ยก็คือตอนที่พญาพหลยึดอำนาจ
ครับ อืม
เราก็ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7ที่วังไกลกังวล
ครับ
พระยามโนและนายประยูรจึงไปเข้าเฝ้าที่วังไกลกังวลเพื่อให้ในหลวงทรงลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้ง
ฉันไม่ค่อยจะไว้ใจหลวงพิบูล
หลวงพิบูลเป็นเพื่อนนักเรียนนายร้อยมาตั้งแต่เด็ก ได้เรียนอยู่ในฝรั่งเศสด้วยกันหลายปี มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงตลอดมา ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบถวายชีวิต หากหลวงพิบูลคิดคดไม่ซื่อสัตย์ ข้าพระพุทธเจ้ายอมถวายหัวพะยะค่ะ
เมื่อตาประยูรรับรองอย่างหนักแน่นเช่นนี้ ฉันจะยอมเชื่อแกสักครั้ง
มันก็จะทำให้เห็นเลยว่าบทบาทของจอมพลปกับความขัดแย้งกับสถาบันนี้มีอยู่ชัดเจนชัดเจนจริงๆ
ใช่เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุที่จอมพลปเนี่ยถึงขั้นที่ว่า ปลดจับ เชื้อพระวงศ์ขังคุกอะไรต่อมิอะไรนะ
ยึดทรัพย์ริบทรัพย์ของเชื้อพระวงศ์
จนกระทั่งว่ามาสิ้นสุดอำนาจเนี่ยในสมัยของจอมพลสฤษดิ์นะฮะ
ใช่
อยู่ในอำนาจยาวนานนะครับ
คือตอนนั้นเนี่ยถ้าจะย้อนไปเนี่ยจอมพลปกับในหลวงกับความพยายามที่จะช่วงชิงอำนาจจะเห็นได้เลยว่าถ้าคุณผู้ชมได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์กันบ้างเนี่ยแม้แต่ในโรงภาพยนตร์เนี่ยจะมีการขึ้นภาพจอมพลปให้คนขึ้นยืนทำความเคารพ
ครับ
ก่อนจะขึ้นเพลงสรรเสริญพระบารมี
ครับ
เพราะฉะนั้นจอมพลปพยายามที่จะยกตัวเองขึ้นมาเนี่ยเหนือเจ้าคือแทนที่จะแบบเอากษัตริย์เนี่ยลงไปอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ แล้วตัวเองเนี่ยก็อยู่ใต้ รัฐธรรมนูญใต้กษัตริย์เหมือนกันเนี่ยกลับพยายามยกตัวเองขึ้นมาอยู่เหนือรัฐธรรมนูญ
ครับ คือช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ โลกทั้งโลกเนี่ยกระแสฟาสซิสต์เนี่ย
ฮิตเลอร์อะไรเกิดขึ้น
มันมาแรงนะทั้งฮิตเลอร์ทั้งมุสโสลินีทั้งสตาลินแม้กระทั่งในซีกของญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ ครับ
กระแสเรื่องของผู้นำแบบนี้นะฮะ
ครับ
แรงขึ้นมามากนะฮะ
ครับ
ก็เป็นแฟชั่นกันไป
ครับ